องค์พระปฐมเจดีย์เป็นพระสถูปเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จังหวัดนครปฐมได้ใช้พระปฐมเจดีย์เป็นตราประจำจังหวัด พระปฐมเจดีย์ที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ เป็นองค์ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่เมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบหก โดยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างครอบพระเจดีย์องค์เดิม ซึ่งเป็นเจดีย์เก่าแก่มีฐานแบบโอคว่ำและมียอดปรางอยู่ข้างบน สันนิษฐานว่ามีอายุอยู่ในตอนต้น พุทธศตวรรษที่สี่สูงจากพื้นดินถึงยอดมงกุฎ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ห้า เมตร ฐานโดยรอบวัด สองร้อยสามสิบห้าจุดห้าศูนย์ เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางวัดโดยรอบ ห้าสิบหกจุดหกสี่ เมตร จากปากระฆังถึงสี่เหลี่ยมสูง สิบแปดจุดสามศูนย์ เมตร สี่เหลี่ยมด้านละ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ เมตร ปล้องไฉนทั้งหมดมี ยี่สิบเจ็ด ปล้องเสาหารมี สิบหก ต้น คดพระระเบียงโดยรอบ ห้าร้อยหกสิบสอง เมตรกำแพงแก้วชั้นในโดยรอบ เก้าร้อยสิบสอง เมตร ซุ้มระฆังบนลานองค์พระปฐมเจดีย์ ยี่สิบสี่ ซุ้ม